ค่ะ พ้ออีกแล้ว อุ้ยนั่นระวังข้างล่างก็มี เขี่ยนั่นเขี่ยให้มันระวังนั่นเห็นไหมนั่นเออนั่นแหละ ไหน นี่อีกดอกหนึ่งนี่ เขี่ยไปเลยนู่นอู้ ว้าว พี่น้องค่ะ น่าอ่อนซ้อน สะออนเฮ็ดโอ้น่ะนั่นมันมีอีกอยู่นั่นน่ะนะ โอ้ยยัน สัว นู่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนู่นนู่นนู่น อุ้ยตั้งเยอะตั้งแยะอุ้ย เอา หาอีกหาอีกหาอีก ออนซ่อนออนซ่อน นี่ขาวๆนี่ใช่ไหมนี่นี่ขาวๆนี่ข้างในนี่ใช่ไหมนี่เคลียร์ดูนั่นดอกเล็กๆมันก็ เคลียร์ไปเลยนี่เคลียร์ไปเลยแถวนี้ เคลียร์ยาวๆเลย บางครั้งไอ้เคลียร์รีบๆนั่น ยังหลงเหลือก็มีนะมันอยู่ๆลึกอยู่นะ นั่นเดเห็นไหม เห็นไหม นั่น เฮ้ย มวนหลายมวนหลาย นั่นโอ้นึกว่าใช่ <laughs> เอา ใส่ อันนั้นค่อยๆเคลียร์ไป เบาๆเบาๆยุงก็หลายหลาย นี่ แค่นี้โอ้ตายแล้ว คนหาซอยก็จะแม่น
เหนื่อย
ย่างจนขาลอยว่าซั่น เหนื่อย ไม่ได้กินข้าวเที่ยง ย้อนแม่ว่าสิพามาหาเห็ด เลยฟ้าว
ไม่ใช่อะไร ถ้ากินข้าวอยู่ก็จะโดนด่า เก็บ
คนรีบเนาะ
โอ้
เอาจ้ะ ไว้เทื่อหน้าเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งมาอีก ม้วนๆเอาจนเหงาเลย